ตาลตาลลองเร่งเร่งหน่อย รองเท้าไปไหนหมดเด็กๆ ใช้น้ำมันเครื่องไปหมดแล้วบอกเด็กๆเห็นขี่กันเล่นทั้งวันใช่ไหมเนี่ยสามคนเนี่ย เห็นขี่เล่นทั้งวันใช่ไหม
ไม่ดู
มี
ไม่ทั้งวัน
มีอีกคนด้วย
ว่า ว้าดูดูเพิ่งเอารถพี่มาเองอ่ะ
ฮะ ตัวเล็กนี่รถใคร
นี่รถพี่จ้ะรุ่นพี่รถพี่แจ๊คค่ะ
ฮะ
รถพี่แจ๊ค
แล้วทำไมได้เขาของเขามาขี่ลูก ยืมเขา
ไม่ ไม่เอาไป
โอ้แล้ววันนี้เลยพากันซิ่งทั้งวันเลยใช่ไหม
ไม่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  เพิ่งขี่เอาเพิ่งขี่ได้สองรอบเอง
วันนี้เห็นอัดสามเด้ลุงเห็นอัดสามเด้ลูก
อ๋ออีนั่นมันไปโรงส่งมันไปโรงเรียน
อ้าวแล้วทำไมเราไม่ได้เรียนนี่
ไม่ไม่เรียน
ฮะ ขี้เกียจโอ
เกียรตินี้โอ้ย้ไม่ใช่ขี้เกียจเรียน
ยพวกซุ้มขี้ดื้อนี่ขี้เกียจเรียน ถ้าเรียนมอะไรแล้วเนี่ย
ฮะสองมหก
ปหก ยังไม่จบปหกใช่ไหม
ยังค่ะ
โอ้
เพิ่งขึ้นเอง
เนี่ยมันมีอันนี้อยู่ด้วย
ว้า
เปรมัดเลย
มันมันมันหนัก
ฮะ ฮะ
ไม่มีน้ำมันเลย
ตัวเล็กน้ำมันเองหมดแล้วลูกซื้อน้ำมันมาเติมใหม่โอ้ยมีมี
เติมให้ยี่สิบแน่นอนอ่ะโอ้
โอ้โห พากันซิ่งเนาะ กรองเลดยาวซะด้วยเนี่ยตาล แกะมาแล้วบอก ตาล แกะมาแล้วบอก ไหนดูดิ <laughs> ไหนหัวเทียนเขา นี่ วันนี้เห็นขี่ควันขโมงเลยทั้งวัน
อันนี้ถ่ายยูทูบใช่ไหมนี่
เปล่าไม่ได้ถ่าย
ส่งขอเฟซหน่อยได้ไหมคะ
เฟซอะไรลูก
เฟซ
เฟซใคร
เยอะ
เฟซตานะเอ็งจะขอไปทำไม
เออ เอาไปลงในนั้น
ฮะ โอ้เก่งเอาให้คนละแผ่น
ขอบคุณค่ะ
มีรถซิ่งปิดไหม
ฮะ
มีรถซิ่งปิดไหม ใช้รถอะไรอยู่ที่บ้าน
เวฟร้อยสิบ
นี่แต่งไหม
แต่งค่ะ
เออเก่ง ขาตั้งขาตั้งขาตั้ง หาไปดิไปเด็กๆฝนมันจะตกแล้วไปเออไป อย่าซิ่งเด้อ ฮึร ฮึร อู้ทำลูกมาด้วยนี่ ตามไปสตาร์ทให้น้องหน่อยไป <laughs> ว่าแกงขี้ดื้อเว้ย อีกแล้ว ฮึร โอ้ ตามด้วยหน่อยเร็ว สงสัยไม่อยากไปแล้ว เบาๆเด้อเบาๆ เบาๆเบาๆ โอ้ ยตัวเล็กข้างหลังยังขี้ดื้อเลย รายการ ปั๊มเสียใช่ไหมตาล ฮะ เออ เออ เห็นขี่ทั้งวันวันนี้